ตลาดหุ้นไทยอยู่ในโหมดเฝ้าระวังนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นจีนคาดหวังต่อมาตรการกระตุ้นอสังหาที่ทางการจีนจะออกมา ติดตามทั้งหมดในช่วง Set 5 PM กับคุณปั๊บกันครับ
ขอบคุณคุณตั๊กนะครับมาดูกันกับความเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะครับในช่วง Set 5 PM กันครับโดยค่ำคืนที่ผ่านมาเราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวขึ้นมานะครับในหลายตลาดในหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นสหรัฐครับแม้ว่าจะปิดลงไปอยู่ในแดนลบแต่ก็เห็นสัญญาณที่น่าสนใจที่ดัชนีสำคัญอย่าง S&P 500 แล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ขึ้นมาแตะระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับสาเหตุสำคัญก็มาจากความคาดหวังครับทั้งเรื่องของผลประกอบการที่แข็งแกร่งกระแส AI รวมไปถึงนะครับการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจากธนาคารกลางสหรัฐทำให้ในช่วงนี้หลายตลาดเปิดมาวันนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับไปดูที่ตลาดหุ้นของยุโรปกันก่อนนะครับจากเมื่อคืนนี้ที่ปิดบวกมาวันนี้เริ่มเห็นแรงเทขายทางกำไรไปบ้างแล้วนะครับโดยดัชนีตลาดหุ้นยุโรปครับมีแรงกดดันเข้ามานะครับหลังจากที่ดัชนีเดินหน้าขึ้นไปทดสอบระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่ตลาดก็เฝ้ารอการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับโดยในวันนี้ครับมีหุ้นของบริษัทแบรนด์หรูหรานะครับอย่างหุ้นของ Richemont ครับเจ้าของแบรนด์หรูอย่าง Cartier IWC Panerai นะครับราคาเพิ่มขึ้นไปร้อยละ 6.3 หลังจากที่บริษัทสินค้าฟุ่มเฟือยสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับระบุว่ายอดขายทั้งปีครับเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 3ครับสู่จุดที่สูงที่สุดตลอดกาลแม้ว่ายอดขายในไตรมาสที่ 4 ของปีที่ผ่านมาจะลดลงนะครับเนื่องจากการชะลอตัวของยอดขายในฝั่งเอเชียแปซิฟิกครับ ขณะที่สำนักงานสถิติแห่งชาติของฝรั่งเศสเปิดเผยว่าอัตราการว่างงานในไตรมาสที่ 1 ของฝรั่งเศสทรงตัวอยู่ที่ระดับร้อยละ 7.5 ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงนะครับกำลังเผชิญกับความท้าทายในการพิสูจน์ว่ามาตรการปฏิรูปตลาดแรงงานยังคงต้องใช้เพิ่มเติมนะครับหรือว่ามาตรการต่างๆของฝรั่งเศสตอนนี้มีประสิทธิภาพมากแค่ไหนโดยอัตราการว่างงานของฝรั่งเศสเนี่ยปรับตัวขึ้นมาในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ลดลงแต่ระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 40 ปีที่ร้อยละ 7.1 ในช่วงต้นปี 2566 นะครับ นอกจากนี้นะครับตลาดหุ้นยุโรปยังคงเฝ้ารอนะครับการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนด้วยไม่ว่าเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็รวมไปถึงการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหราชอาณาจักรและของยูโรโซนด้วยครับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นยุโรปกันหน่อยครับวันนี้เปิดมานะครับดัชนีสำคัญ CAC 40 ฝรั่งเศสติดลบไปร้อยละ 0.39 ส่วน DAX เยอรมนีครับวันนี้ย่อลงไปร้อยละ 0.32 ด้านฟุตซี่100ของอังกฤษนะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปร้อยละ 0.35 ครับ ไปดูกันต่อนะครับที่ความเคลื่อนไหวนะครับของตลาดหุ้นเอเชียครับ วันนี้นะครับตลาดหุ้นเอเชียจับตากันกับการพูดคุยการเจรจานะครับในเรื่องของมาตรการการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์จากทางรัฐบาลจีนนะครับที่มีข่าวรายงานออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ารัฐบาลนะครับจะออกมาตรการที่จะเข้าไปหนุนนะครับภาคอสังหาริมทรัพย์โดยดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับได้รับแรงหนุนนำมาจากหุ้นในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยตลาดได้แรงหนุนจากการที่นักทุนคาดว่ารัฐบาลจีนจะออกนโยบายเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนตลาดอสังหาริมทรัพย์หลังจากที่มีการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงในวันนี้ครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับระบุว่ารัฐบาลจีนมีประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับเกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งรวมไปถึงการออกมาตรการระบายสต็อกบ้านส่วนเกินในการปรับนะครับให้ ภาคอสังหามีสภาพคล่องมากขึ้น นอกจากนี้นะครับตัวเลขของสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติของจีนก็รายงานว่าราคาบ้านใหม่ในเดือนเมษายนมีการปรับตัวลงไปร้อยละ 0.6 เมื่อเทียบเป็นรายเดือน เป็นการปรับตัวลงมาเร็วที่สุดนะครับในรอบกว่า 9 ปี ก็ยังเป็นตัวกระตุ้นนะครับตอกย้ำให้รัฐบาลจีนจำเป็นต้องเข้ามาดูแลภาคอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติม ขณะที่ทิศทางของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็ปรับตัวลงมาจากแรงกดดันนะครับมาทางจากตลาดหุ้นสหรัฐ ส่วนตลาดหุ้นของสิงคโปร์นะครับด้านองค์การวิสาหกิจของสิงคโปร์เปิดเผยว่ายอดส่งออกสินค้าที่ไม่รวมน้ำมันของสิงคโปร์ลดลงร้อยละ 9.3 เมื่อเทียบเป็นรายปี มีสาเหตุหลักมาจากการลดลงของยอดส่งออกสินค้าที่ไม่ใช่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวเลขดังกล่าวเนี่ยถือว่าย่ำแย่กว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดไว้นะครับจากโพลผลสำรวจของนักวิเคราะห์ครับมาดูตลาดหุ้นของเอเชียกันนะครับล่าสุดวันนี้ดัชนีนิกเกิ225 ของญี่ปุ่น ปรับตัวติดลบไปร้อยละ 0.34 ครับ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะครับวันนี้ปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ 1.01 เวเตสไต้หวันนะครับก็มีการปรับตัวบวกขึ้นมาด้วย ส่วนฟุตซี่สเตรทไทมส์ของสิงคโปร์บวกขึ้นมาร้อยละ 0.26 นะครับคอสปีเกาหลีใต้บวกขึ้นมา แล้วก็ไปดูกันที่ดัชนีถัดไปเลยนะครับดัชนีตลาดหุ้นของ ไทเปนะครับเวเตสไต้หวันวันนี้ก็ย่อลงไปร้อยละ 0.21 ครับ ไปดูต่อนะครับที่ทิศทางความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยบ้างครับดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับก็ยังคงเฝ้ารอประเด็นเรื่องของการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ช่วงนี้นะครับมีหลากหลายปัจจัยนอกจากการประกาศงบแล้ว ยังคงลุ้นนะครับตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 1 ด้วยที่จะมีการประกาศในช่วงของสัปดาห์หน้าวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งตลาดเองก็ดูเหมือนว่าจะมีความคาดหวังไม่มากกับการประกาศตัวเลข GDP ในรอบล่าสุดนี้นะครับขณะที่เงินบาทนะครับก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่เงินเฟ้อต่ำกว่าคาดส่งผลทำให้นะครับมีแรงกดดันหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะครับเรามาดูความเคลื่อนไหวนะครับของดัชนีตลาดหุ้นไทยกันหน่อยครับวันนี้ SET Index นะครับปรับตัวบวกขึ้นมา 4.96 จุด มาอยู่ที่ 1,382 จุด มูลค่าการซื้อขาย 40,164 ล้านบาทครับ มาดูหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันบ้างครับอันดับที่1นะครับคือหุ้นของ CPALL ราคาปิดไปที่ 59 บาท อันดับที่2นะครับ Delta ครับราคาบวกขึ้นมาร้อยละ 2.33 KBank นะครับบวกขึ้นมาร้อยละ 0.37 AOT บวกขึ้นมาร้อยละ 1.5 แล้วก็ HANA วันนี้ปรับตัวขึ้นมาได้ร้อยละ 2.4 เลยครับ มาดูที่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กบ้างนะครับวันนี้ดัชนี MAI ครับปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ 0.16 มาอยู่ที่ระดับ 384 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายโดยรวม 2,653 ล้านบาทครับ มาดูกันต่อนะครับกับทิศทางของราคาสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้างครับราคาทองคำนะครับในช่วงนี้ซื้อขายดูเหมือนว่าจะปรับตัวขึ้นมาเป็นสัปดาห์ที่2นะครับหลังจากที่ข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดของสหรัฐกระตุ้นให้เกิดความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะครับโดยนักกลยุทธ์ของ IG ระบุว่าความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ยังคงดำเนินต่อไปแต่เป้าหมายต่อไปของตลาดที่มีกระแสเก็งกำไรเข้ามาเนี่ยก็คาดหวังว่าจะเห็นการปรับตัวขึ้นไปต่อของราคาทองคำไปทดสอบจุดที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูตัวเลขกันนะครับทองคำตอนนี้ซื้อขายอยู่ที่ 2,387 ดอลลาร์นะครับบวกขึ้นมา 2.2 จุดหรือว่าร้อยละ 0.09 ครับ ส่วนทิศทางของราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นมาในช่วงเวลาการซื้อขายนะครับโดยเบรนท์ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในรอบ 3 สัปดาห์เนื่องจากสัญญาณของอุปสงค์ทั่วโลกที่ดีขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการรายงานสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐนะครับที่ปรับตัวลงไปมากกว่าคาดก็เป็นการสะท้อนว่าความต้องการน้ำมันยังคงมีอย่างแข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกานะครับ ไปดูราคากันหน่อยครับวันนี้ WTI นะครับย่อลงไปร้อยละ 0.09 ส่วน Brent นะครับวันนี้ปรับตัวขึ้นมาร้อยละ 0.05 ราคาก็อยู่ในกรอบนะครับ Brent อยู่ที่ 83 ดอลลาร์ส่วน WTI 79 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของสินทรัพย์ต่างๆนะครับในช่วงวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ
มาต่อกันที่ข่าวคราวจากบริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะครับยังคงทยอยประกาศกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เป็นค้าปลีกไอทีฮะอย่างซินเน็คฮะผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะครับกำไรบริษัทจดทะเบียนทำได้ดีฮะส่วนของรายได้เนี่ยทำได้ 9,605 ล้านบาท ส่วนกำไรนั้นเติบโตที่ร้อยละ 12 ทีเดียวฮะ คุณสุนิดามงคลสุธีนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.ซินเน็คประเทศไทยนะครับ distributor ผู้นำด้าน IT Ecosystem นะฮะเดินหน้าโชว์ศักยภาพการเติบโตเพราะว่าผลดำเนินงานไตรมาสหนึ่งเนี่ยทำรายได้จากการขายการให้บริการนะครับ 9,605 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ5นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนกำไรสุทธิ 151 ล้านบาท เติบโตร้อยละ 12 ด้วยกันครับ ปัจจัยหลักนะครับจากการเติบโตของยอดขายกลุ่มสมาร์ทโฟนนี่แหละฮะเครื่องมือสื่อสารอย่าง Apple แล้วก็ Honor นะฮะแล้วก็เกิดการร่วมมือกันกับพันธมิตรขยายช่องทางการจัดจำหน่ายให้ครอบคลุมทั่วประเทศมากยิ่งขึ้นบวกกับนโยบายจากทางภาครัฐนะครับที่เข้ามากระตุ้นสินค้า IT มีการเปิดตัวสินค้าในหลากหลายแบรนด์ทำให้ผู้บริโภคมีการอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีกันอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ในไตรมาสที่1นะครับสินค้าในกลุ่มเครื่องมือสื่อสารเป็นไฮไลท์ที่สร้างการเติบโตถึงร้อยละ26นะครับทำให้ภาพรวมผลงานไตรมาสแรกดีขึ้นกว่าเดิมอย่างไรก็ดีสินค้ากลุ่มคอน sumer แล้วก็ commercial ไตรมาส1ยังได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวดีนะครับแล้วก็งบประมาณภาครัฐนะครับล่าช้ากว่าแผนที่ทำไว้นะฮะก็ทำให้ยอดขายยังคงชะลอตัวบริษัทก็เตรียมลุยตลาดซอฟต์แวร์นะครับเสริมทัพอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เพิ่มเติมสร้าง new growth เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยส่วนที่ทางปี 67 นะครับซินเน็คก็วางกลยุทธ์โฟกัสกลุ่มสินค้าที่สามารถทำกำไรขั้นต้นในอัตราสูงเช่นสินค้ากลุ่ม gaming เป็นต้นครับแล้วก็สินค้าในกลุ่ม commercial นะครับประกอบกับผลกระทบจากการอ่อนค่าลงของเงินบาทนะครับทำให้ซินเน็คมีกำไรขั้นต้นที่เพิ่มเติมขึ้นด้วย ขณะที่บริษัทเองก็ให้ความสำคัญนะครับต่อการควบคุมค่าใช้จ่ายทางด้านการจัดจำหน่าย และก็การบริหารอื่น อย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถรักษาศักยภาพการแข่งขันระยะยาว โดยในภาพรวมปีนี้บริษัทมั่นใจว่าจะเดินหน้าสู่เป้าหมายตามที่ได้คาดไว้ โดยมุ่งเน้นโฟกัสกลุ่มสินค้าที่มีกำไรขั้นต้นที่สูง สร้างการเติบโตด้วยยอดขายนะครับด้วยกำไรที่ดี และก็สินค้าที่เป็นเทรนด์เทคโนโลยี เพื่อตอบโจทย์ลูกค้า โดยเฉพาะไฮไลท์จากเทคโนโลยี AI ที่ครอบคลุมกว่า 70 แบรนด์ชั้นนำระดับโลกครับ
มาติดตามกันนะครับถึงมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนครับในสัปดาห์หน้าเราจะทราบตัวเลข GDP ไตรมาสที่ 1 แล้วนะครับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับหัวหน้าสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์กรุงศรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับพี่เอ็ดครับประเมินแนวโน้มทิศทางหุ้นไทยสัปดาห์หน้ายังไงบ้างครับ มีตัวเลขสำคัญอย่าง GDP ประกาศกันในวันแรกเลยนะครับของสัปดาห์แล้วก็หลายสำนักเนี่ยอาจจะมองตรงกันว่าเอ๊ะจะแผ่วลงค่อนข้างชัดจากไตรมาสแรกของปีก่อนฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดก็คงจับตาดูนะครับตัวเลข GDP ซึ่งจะรายงานในช่วงวันจันทร์นะครับคาดการตลาดเนี่ยอยู่ที่ 0.8% year on year นะครับถ้าดู quarter on quarter ก็อยู่ที่ 0.6% นะครับนี่จับตาดูกันนิดนึงทางกรุงศรีรีเสิร์ชเองก็มองนะครับใกล้ๆกันนะครับมองว่าอาจจะโตได้สักประมาณ 0.5% year on year นะครับ ต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ยรอดู GDP แค่เป็นการรอเช็คเองนะครับว่าแรงส่งด้านเศรษฐกิจแล้วก็องค์ประกอบของการเติบโตเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับมันมีภาพของการฟื้นตัวแบบกระจายตัวดีขึ้นหรือไม่นะครับแล้วก็ สอดคล้องกับตัวผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ออกมานะครับแล้วเสร็จนะครับหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวผลประกอบการในช่วง quarter หนึ่งที่ออกมาเนี่ยตัวเลขเบื้องต้นที่เราดูนะครับมากกว่า 2.6 แสนล้านบาทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผลประกอบการโดยรวม flat year on year นะครับแล้วก็เร่งขึ้น quarter on quarter เป็นตัวสะท้อนว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มมีภาพของการฟื้นตัวโดยเฉพาะถ้าไปดู โครงสร้างคาดการณ์ภายในด้วยก็เห็นนะครับว่าสัดส่วนหุ้นที่มีผลประกอบการดีกว่านักวิเคราะห์คาดนะครับออกมาเกินกว่า 50% แล้วก็เป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดตั้งแต่ quarter 2 ปี 2022 เช่นเดียวกับตัวสัดส่วนหุ้นที่รายงานผลประกอบการออกมาแย่กว่าคาดก็น้อยที่สุดนะตั้งแต่ quarter 2 ปี 2022 เช่นกันหรือเป็นตัวบ่งชี้ครับว่าเรากำลังจะเจอฐานของตัวเศรษฐกิจไทยแล้วก็ฐานของกำไรตลาด จริงๆหรือไม่นะครับนี่คงเป็นจุดที่ตลาดรอเช็คส่วนเรื่องอื่นนะครับคงเป็นจุดที่ตลาดรอดูในเรื่องตัว PMI ของสหรัฐกับยุโรปนะครับโมเมนตัมยุโรปดูเด่น ของฝั่งสหรัฐเองเนี่ยสะดุดลงมานะตลาดจะจับตาดูนิดนึงว่าภาพของเศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยนะครับมันกำลังปูไปสู่ soft landing จริงหรือไม่ถ้าเป็นภาพนั้นเองเนี่ย ตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าจะโดดเด่นนะครับเราเลยมองว่าตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าในภาพรวมเองเนี่ยถ้าดูตามนี้แล้วโอกาสที่จะเห็น GDP แย่กว่าคาดมากๆไม่น่าจะมีเพราะว่าประมาณการค่อนข้าง conservative ผมเลยมองว่าเซ็ตไทยน่าจะขึ้นต่อได้นะครับกรอบแนวต้าน 1394 กับ 1411 นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1370 1363 ครับผม
ครับมาดูกลยุทธ์ที่ควรจะใช้ในสัปดาห์หน้าหน่อยนะครับนักลงทุนควรวางแผนยังไงหรือว่ามีหุ้นในกลุ่มไหนหุ้นประเภทไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับต้องว่าธีม China Play ดูเด่นมากเลยนะครับเพราะว่าจีนล่าสุดเองมีการออกมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมนะทั้งในเรื่องตัวการลดตัวดอกเบี้ย mortgage rate นะครับแล้วก็การปรับ down payment บ้านหลังแรกหลังที่2ลงนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เขาพยายามที่จะดึงในเรื่องตัวโมเมนตัมของเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวนะครับแล้วก็ได้บายทีละภาคส่วนที่มันตรงจุดแบบนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นฮั่งเส็งวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะโดดเด่น outperform เอเชียและแน่นอนครับหุ้นอิง China Play ก็มีภาพของการฟื้นตัวโดยเฉพาะ ขาอิงการค้าระหว่างประเทศอย่างพวก SCP Packaging IVL นะครับหุ้นอย่างพวก KC HANA ก็ถือว่ามีโมเมนตัมที่ดีนะครับผสานกับ โครงสร้างของตัว earning quarter 1 แล้วก็ outlook เนี่ยต้องบอกว่ามัน imply ภาพว่าเศรษฐกิจในประเทศกำลังมีภาพของการฟื้นตัวแล้วก็เจอฐานที่จะต่ำสุดนะครับเรา confirm แค่ GDP เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตัวภาคการบริโภคภาคบริการของบ้านเรายังเด่นนะครับแต่ว่าภาคบริการเองต้อง select นิดนึงนะเราเห็นว่าวันนี้เองมี sell off โรงแรมเกิดขึ้นก็เกิดจากที่นักลงทุนเองเนี่ยมีการปรับลดน้ำหนักนะครับสำหรับหุ้นที่มันนอก season เพราะ quarter 2เองเป็นช่วงที่ earning ของโรงแรมในประเทศจะ drop แต่ว่าถ้าไปดูในขาตัวพวกโรงแรมที่เป็นรายได้กระจายในยุโรปนะอย่างเช่นมินก็ยังคงโดดเด่นแล้วก็ถ้าอิงกับเรื่องตัวปริมาณท่องเที่ยวเนี่ยนะครับอย่าง AOT ก็ยังคงมีภาพที่น่าสนใจนะครับเพียงถ้าเลือกเป็น top pick ในสัปดาห์เนี่ยผมว่าธีมของ China Play เด่นมากนะครับ ตัว IVL พอ GC นะครับแล้วก็ค้าปลีก CPALL เป็นหุ้นที่น่าสนใจแต่ถ้าให้เลือกตัวเดียวนะครับในวันนี้เราเลือกตัว IVL เป็น best pick นะครับที่มูลค่าพื้นฐาน 26.5 นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเข้าสู่ quarter 2เนี่ยเป็นช่วงจุดเริ่มต้นของ High Season แล้วก็เราเห็นสัญญาณ spread ปิโตรเคมีกำลังเร่งขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็สีจีนเองเนี่ยมีภาพของการที่น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีแรงส่งเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงกลางปีนี้ด้วยจากงานประชุมโปลิตบูโรที่น่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหญ่เข้ามาอีกเพิ่มเติมก็เลยมองว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่นักลงทุนต้องจับตาในสัปดาห์หน้า IVL ครับผม
ครับ อีกประเด็นหนึ่งเศรษฐกิจในประเทศนะครับเมื่อวานนี้เราเห็นการพบปะกันระหว่างรัฐมนตรีคลังกับผู้แบงก์ชาตินะครับโทนของทางฝั่งภาครัฐดูเหมือนจะอ่อนลงนะฮะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตรงนี้มันจะเป็นนัยยะถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับรวมถึงทิศทางดอกเบี้ยสำหรับกลุ่มแบงก์ที่น่าจะยืนระยะต่อไปได้ยังไม่เร่งรัดในการปรับลดลงได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
ครับผมว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างดีนะครับที่มีการหารือกันระหว่างผู้กำหนดนโยบายการเงินของบ้านเรากับผู้กำหนดนโยบายการคลังนะครับรัฐบาลกับแบงก์ชาติคุยกันก็ทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยนะครับออกมาในเชิงที่ดูเป็นบวกนะครับในการที่พยายามจะทำงานร่วมกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องตัวโครงสร้างซึ่งกันและกันนะครับแต่บทสรุปในเรื่องตัวนโยบายการเงินจะลดหรือไม่ลดจะช้าหรือเร็วเนี่ยต้องบอกว่าก็คง ขึ้นอยู่กับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเป็นหลักนะว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับมันอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจหรือยังนะครับแล้วก็ทิศทาง inflation ในรวมที่ยังต่ำแบบนี้มันมีโอกาสจะดีขึ้นมาเร่งตัวไหมถ้าไม่เร่งนะครับแน่นอนว่าท้ายสุดเองเนี่ยกนง.ก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยในระยะถัดไปนั่นเองซึ่งมุมมองของศรีรีเสิร์ชยังคงมองเหมือนเดิมครับว่าเราน่าเห็นการลดดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ย 1-2 ครั้งในปีนี้แล้วก็อาจจะเริ่มนะในช่วงประมาณสัก กลางปีนี้เลยนะครับก็อยากให้ทุนนี้ค่อยๆจับตาดูครับกับภาพเศรษฐกิจประกอบกับทิศทางนโยบายการเงินของไทยครับผม
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ช่วงนี้เห็นกระแสการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของทิศทางค่าเงินครับล่าสุดเงินบาทเนี่ยพลิกกลับขึ้นมาแข็งค่าอย่างรวดเร็วเลยครับประเมินผลกระทบนะครับต่อตลาดหุ้นไทยหน่อยรวมไปถึงหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกด้วยครับ
ครับต้องบอกเป็นภาพบวกนะโดยภาพรวมเองเนี่ยเราเห็นการ เร่ง Search for Yield ในตลาดเอเชียนะครับ Capital Inflow ในเข้าเอเชียเร่งขึ้นหลังจากภาวะสงครามแล้วก็เริ่มเข้าบ้านเราต่อเนื่องในวันนี้นักลงทุนต่างชาติก็ซื้อหุ้นไทยต่อเนื่องด้วยนะครับประเด็นหลักก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ตลาดเริ่มปรับ expectation นะครับว่าโทนของเฟดเองเนี่ยจะเป็นกลางถึง dovish ขึ้นเรื่อยๆนะเพราะทิศทางตัวแรงกดดันด้านเงินเฟ้อมันไม่มีเพราะในภาพรวมเองต้องบอกว่าแนวโน้มค่าเงินบาทเองน่าจะมีเทรนด์ค่อยๆแข็งค่าแต่ก็ตามถามว่าจะกระทบ หุ้นส่งออกให้ไม่น่าสนใจเลยไหมคงไม่ใช่ภาพนั้นเพราะว่า demand การส่งออกบ้านเราเองเนี่ยมีสัญญาณที่เร่งขึ้นนะครับทั้งสินค้าเกษตรนะครับทั้งสินค้าประมงนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือพอพ้น เอลนิโญนะครับเข้าสู่ลานิญาเองเนี่ยนะครับภาพของบ้านเราก็จะมีทิศทางพืชผลเกษตรที่ดีขึ้นผมเลยคิดว่าจริงๆกลุ่มพวกส่งออกอาหารเนี่ยอย่างเช่น TU CPF GFPT เนี่ยผมว่าเด่นทั้งกลุ่มเลยนะครับเช่นเดียวกับพวกอาหารสัตว์อย่างพวก AI ITC นะครับและอาจจะรวมถึง soft commodity บางตัวนะอย่างเช่นถั่วเหลือง demand กำลังเร่งขึ้นตามการเลี้ยงสัตว์นะครับที่เร่งตัวขึ้นมา cycle ใหม่ก็ลองจับตาดูกันครับผม
ครับพี่เอ็ดครับวันนี้เองมีกลุ่มหุ้นหนึ่งนะครับที่ถือว่าได้รับผลกระทบมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์แล้วนะครับนั่นก็คือกลุ่มอสังหานั่นเอง ถือว่าได้รับผลกระทบตั้งแต่ earning แล้วไม่ได้ตามเป้านะฮะมีเรื่องของสินเชื่อที่ถูกปฏิเสธกันไป มีเรื่องของสต็อกบ้านสต็อกคอนโดบ้างนะครับรวมถึงเรื่องของภาระหนี้ครัวเรือนณตรงนี้เองณจุดนี้เองเนี่ยที่ตลาดตอบรับไป ถือว่ารับรู้ข่าวสารไปทั้งหมดแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าก็อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ก่อนหน้านี้นักลงทุนนิยมในเรื่องการสะสมเพื่อหวังปันผลนะครับหรือว่าภาพของความกดดันที่เกิดขึ้น มันยังคงไม่สะเด็ดน้ำฮะตรงนี้ฮะ
ครับคือต้องบอกว่ากลุ่มนี้นะครับจะฟื้นตัวแบบเร่งตัวก็ต้องเห็นเศรษฐกิจมีทิศทางที่ค่อยๆสดใสขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับหรือว่ามีมาตรการเฉพาะกลุ่มเข้ามาเช่นการปรับลด LTV นะครับการผ่อนปลนกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับมาตรการกระตุ้น property ซึ่งในภาพรวมก็ต้องบอกว่าภาครัฐเองก็มีนโยบายในเรื่องการกระตุ้น property เข้ามาบางส่วนนะแต่ในภาพรวมเองต้องบอกว่าด้วยสัดส่วนภาระหนี้ของคนไทยที่ยังคงสูงอยู่แล้วก็เทรนด์เศรษฐกิจไทยเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัวเร่งตัวมากนักนะครับก็ชัดเจนครับว่าระยะนี้ยังคงเห็นตัว rejection rate ค่อนข้างเยอะก็ทำให้ตัวผู้ประกอบการ developer บ้านเราเองเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงของการระบายสินค้าเก่านะเป็นส่วนใหญ่โปรเจกต์ใหม่ๆก็อาจจะยังคงทำได้ไม่ตามเป้ามากนะซึ่งในภาพรวมเองเนี่ยระดับ valuation ของตัว property sector ถือว่า price in ปัจจัยลบมาค่อนข้างมากแต่ว่าตัวที่เป็น key trigger ก็คงต้องรอดูนิดนึงแล้วก็ประกอบกับ ระยะสั้นเองเนี่ยนะครับมันมีประเด็นเรื่องค่าแรงด้วยนะครับซึ่ง likely ว่าตัว ทางการอาจจะมีการพิจารณาปรับขึ้นนะเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องดูแรงส่งเรื่องอื่นๆเพิ่มประกอบครับแต่ว่าคีย์สำคัญคือถ้าเศรษฐกิจไทยเริ่มมีแรงส่งติดปีกขึ้นมานะครับกลุ่มพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นในระยะถัดไปนั่นเองครับ
ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับพี่เอสครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุมมองจากทางหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับมองถึงเรื่องของภาพเศรษฐกิจไตรมาสแรกนะฮะมองไว้โต 0.5 นะฮะแล้วก็เรื่องของรายได้โตดีกว่าคาดด้วยในช่วงไตรมาสแรกนะครับ
ครับ
260,000 กว่าล้านเชื่อว่าตลาดจะรับรู้ไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ดันตลาดก็คือ China Play นั่นเองนะครับมาตรการจากทางการจีนออกมาหนาแน่นมากนะครับกรอบแนวต้านหุ้นไทยน่าจะไปต่อนะครับต้านที่ 1,394 1,411 รับอยู่ที่ 1,367 นะฮะถึง 1,370 จุดนะครับแล้วก็ top pick เป็น China Play ฮะอยู่ที่ IVL นะครับน่าจะได้รับอานิสงส์ในจุดนี้ครับนี่ก็คือภาพรวมความเคลื่อนไหวสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับรวมถึงคำแนะนำการลงทุนจากผู้เชี่ยวชาญในช่วง Set 5 PM ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสด รวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายครับ